สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางเรือนจิรา ไส้ย่างนะคะ วันนี้ก็มีความดีใจแล้วก็ยินดีนะคะ วันนี้บริษัทแอมวิช ยูนิเทคนะคะ ก็ได้เปิดโอกาสให้กับพวกเราพี่น้องชาวแม่สอดชาวพบพระนะคะ ได้มาตรวจสุขภาพนะคะ วิเคราะห์หลอดเลือดฟรีนะคะ ที่โรงแรมวัฒนาวิลเลจนะคะ อ่างเก็บน้ำหัวฝายที่แม่สอดค่ะนะคะ Kuv nyob zoo rau peb cov nam cov txiv Hmoob txhua leej txhua tus na hos. Ntawm nuav kuv kuj yog ib tug kws kuv qhib sab lug ua lub บริษัท แอมวิช ยูนิเทค os. Peb lub tuam xaab nuav kuj nub nua peb kuj tau tuaj tuam mob dlawb rau peb cov nam cov txiv kws nyob rua peg จังหวัดตาก nuav na. Yog leej twg kws mej muaj mob, mej xaav tuam mob no los mej kuj tuaj tau rau ntawm lub โรงแรมวัฒนาวิลเลจ na. Peb lub บริษัท nuav tuam mob dlawb xwb na. Yog has tas mej tsis tuam zag nuav los no tes mej mus tuam tom โรงพยาบาล no tes ib zag yuav yog 19000 os. Tab sis mas nub nua บริษัท tuaj tuam mob dlawb dlawb xwb, yog leej twg xaav tuam kuj hu rau kuv tus npawb xov tooj na, kuv tus npawb xov tooj yog 08080649101308. Ua tsaug ntau. ก็ในโอกาสหน้านะคะ พวกเราพี่น้องแอมวิช ยูนิเทคนะคะ ก็จะเปิดบริการเคลื่อนที่ตรวจสุขภาพให้กับพี่น้องบนดอยนะคะ หรือว่าพี่น้องจังหวัดตากทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาเราได้นะคะ ถ้าอยากตรวจสุขภาพฟรีนะคะ ที่นี่เราตรวจให้ฟรีค่ะ